ไป
มันพูดไปครึ่ง เอาใหม่
นะครับ ก็ขอพวกเราทุกคนนะครับ พร้อมดวงจิตดวงใจกันนะครับ ด้วยพระปฐมบรมราชโองการที่ทรงตรัสไว้ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์ของมหาสุข มหาชนชาวสยามนะครับ พระองค์ท่านก็ได้ปฏิบัติให้พวกเราดูแล้วว่ากว่า 60 ปีแห่งการครองราชย์ ท่านได้ทรงเป็นต้นแบบต้นอย่างให้พวกเราทุกคนในการเสียสละอดทนนะครับ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกเราทุกคนซึ่งเป็นคณะนิเทศศาสตร์นะครับ รหัสขึ้นต้นด้วย 130 ทุกๆ คนก็จะขอพร้อมลูกหลานทุกๆ คนจะรวมดวงจิตดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อจะจุดเทียนชัยถวายพระพรพระองค์ท่าน ให้พระองค์ท่านมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไปตลอดกาลนะครับ ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกา นพพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักรินทร์ พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาลความประสงค์ใด จงสฤษดิ์ดังหวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย เดี๋ยว เดี๋ยว ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญบารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี